สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน สัปดาห์นี้นะคะวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2564 เราจะเรียนวิทยาศาสตร์ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือ เรื่องลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ครูขอทบทวน พันธุกรรมก่อนพันธุกรรมหมายถึงการที่ถ่ายทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะคะไม่ว่าจะ คน สัตว์ ทุกชนิดรวมทั้งคนและพืชนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 1.1 นะคะลักษณะทางพันธุกรรมของพืชมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนทำกิจกรรมให้นักเรียน บอกจุดประสงค์ครูก่อน คิดเป็นทำเป็นนะคะใส่ให้ครูก่อนแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะนักเรียนลองมีโทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนลองสแกนภาพนะคะภาพที่ เข้าไปใน QR code นะคะนักเรียนแล้วก็สแกนดูนะคะภาพมันก็จะออกมาลักษณะนี้ เป็นภาพต้นพืชรุ่นพ่อแม่จะมีทั้งหมดเนี่ย8รูปด้วยกันนะคะ8รูปด้วยกันนะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของ บัตรภาพของรุ่นลูกนะคะก็จะมี4ภาพต่อเนื่องมาจากภาพนี้นะคะ เสร็จแล้ว อีกใบหนึ่งเป็นใบความรู้เป็นส่วนประกอบของพืชคุณแนบให้ไปเพื่อที่เอาไปประกอบในการทำหรือประกอบในการ บันทึกข้อความหรือเขียนคำตอบลงในแบบฝึกหัดนะคะ ขั้นตอนต่อไป พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนมาดูทำอย่างไรก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยให้นักเรียนสังเกตลักษณะต่างๆของพืชรุ่นลูก จากบัตรภาพแล้วก็บันทึกผล บันทึกรุ่นลูกก่อนนะลูกนะ ขั้นตอนต่อไปขั้นที่2สังเกต ลักษณะของต่างๆของรุ่นพ่อรุ่นแม่จากบัตรภาพแล้วก็ และจัดกลุ่มรุ่นลูกกับรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะบันทึกผล นะคะ3แล้วก็จัดกลุ่มอภิปรายก็คือให้นักเรียนเขียนลงในแบบฝึกหัดนี้นะคะต่อไปแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนี้นะคะเป็นวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนลองบันทึกผลก็คือ ผลการสังเกตและ การวิเคราะห์ลักษณะและจัดกลุ่มต้นพืชรุ่นลูก รุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะครูยกตัวอย่างให้ดูนะ รุ่นลูกต้นที่1นักเรียนก็ไปสังเกตดูว่าลักษณะ ของลำต้นเป็นยังไงนักเรียนก็บันทึก ลักษณะใบเป็นยังไงนักเรียนก็บันทึก ลักษณะกลีบดอกของต้นนี้ก็เป็นยังไงก็บันทึกลักษณะสีดอกเป็นยังไงก็บันทึก เสร็จแล้วนักเรียนก็มาดูบัตรภาพ รุ่นพ่อแม่โดยการจับคู่กันครูยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะจับคู่กันผัดภาพนี้ ภาพนี้ ภาพนี้ ภาพนี้ก็คือนักเรียนเห็นไหมต้นที่1พ่อจะไปคู่กับต้นที่5แม่ ลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือเห็นไหมว่าต้นที่1เนี่ยพ่อเนี่ยดอกสีเหลือง แม่ดอกสีแดงเราก็ไปดูว่ารุ่นลูกเป็นยังไงดอกลักษณะนี้นักเรียนก็ไปบันทึก ลงในหน้านี้ ก็คือเมื่อกี้ต้นที่1พ่อใช่ไหมต้นที่5คู่กับแม่นักเรียนก็ไปบันทึกว่าลักษณะของลำต้นเป็นยังไง ลักษณะของใบเป็นยังไงลักษณะกลีบดอกเป็นยังไง ลักษณะของสีดอกเป็นยังไงนะคะก็บันทึกแม่ด้วยนะเหมือนกัน ทำตั้งแต่ต้นที่1ต้นที่2นะคะแล้วก็ต้นที่3ต้นที่3แล้วก็ต้นที่4นะคะทำเหมือนกันกับต้นที่1เดี๋ยวครูจะแนบไฟล์ตัวอย่างบันทึกไปให้ด้วยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่แต่นักเรียนก็ไม่ต้องลอกครูหมดเลยหรอกนะลูกนะอาจจะบอกว่า ครูลำต้นเทียมยังไงเนี่ยไม่เข้าใจนักเรียนไม่ต้องใส่ไปก็ได้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะแล้วแต่ แต่นี้ มาตอบตรงนี้อีกทีไฮไลท์อยู่ตรงนี้ลูกนี่ ผลอภิปรายลักษณะทางพันธุกรรมของพืชเป็นไงมั่ง นักเรียนอาจจะยกตัวอย่างเช่นครู ลักษณะที่แตกต่างกันเช่นรูปร่างนักเรียนอาจจะบอกว่ารูปร่าง นะคะอาจจะบอกว่าสีอาจจะไม่เหมือนกันใบ ดอก แล้วแต่นักเรียนนะคะ ครูหวังว่าคาบนี้นักเรียนคงทำได้นะคะลูก นักเรียน คงจะเข้าใจแล้วก็พอทำได้นะคะแล้วก็ส่งงานครูใต้โพสต์ด้วยนะลูกนะสวัสดีค่ะ